สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพ่ยกลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเพ่ยจะมาสอนวิธีการวัดขนาดของ อวัยวะเพศชาย คราวนี้เนี่ยจะมาตอบคำถามด้วยที่มีหลายๆคนสงสัยอะค่ะว่าทำไมเวลาวัดแล้วพอไปหาร2ตามสูตรเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง แล้วทำไมมันไม่ได้ค่ามันดูใหญ่เกินไปหรือมันหาไซส์ไม่ได้ เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าตกลงจะต้องคิดหรือใช้สูตรไหนหรืออะไรยังไงกันแน่ค่ะก็มาเริ่มกันเลย อันนี้ก็จะให้ดูว่ามีถุงยางอนามัยเนาะ ก็จะมีหลากหลายยี่ห้อในท้องตลาด ก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดนะ วิธีวัดของ ขนาดของน้องชายเนาะ ก็มีนี่สายวัด เวลาเราวัดเนี่ยให้วัดตอนที่อวัยวะ สมมตินี่เป็นอวัยวะเพศน้อง เป็นอวัยวะเพศชาย พูดมัวละ ให้ทำในท่ายืน แล้วก็ให้วัดตอนที่อวัยวะเพศชายแข็งตัวที่สุด ว่าวัดกลางลำกล้องนะคะ สมมตินี่เป็นท่ายืนเนาะ ก็วัดเลยตรงกลางลำกล้อง วัดหน่วยเป็นมิลลิเมตรเนาะ ลองวัดดูซิ เหมือนตรงนี้เท่าไหร่เอ่ย ของน้องกล้วยนี้มองเห็นไหมเอ่ย อันนี้จะเป็นความยาวที่ 120 มิลลิเมตร 12 เซนอะเนาะ 120 มิลลิเมตร แล้วคราวนี้ 120 มิลลิเมตรเนี่ยจะต้องใช้ ถุงยางอนามัยไซส์ไหนหรอ ถ้าเราเคยเห็นสูตร ที่เราเคยเห็นสูตรกันมาที่เขาบอกว่าให้เอา ค่าที่ได้ไปหาร2 ก็จะได้ ความขนาดของถุงยางอนามัยที่ควรใช้เนาะ เขาเอามาจากสูตรนี้ค่ะ นี่พอจะเห็นไหม โทษทีนะไม่ค่อยเก่งคอมพิวเตอร์เลยต้องเขียนเอา คือที่เขาใช้สูตรหาร2เนี่ยเนื่องจากว่าเขาเอาสูตรของเส้น เขาเรียกว่าอะไรนะ เส้นรอบวงของถุงยางอนามัยเนี่ยค่ะ ถ้ามาหาร2จะได้เท่ากับความกว้างของถุงยางอนามัย ความกว้างของถุงยางอนามัยคือจุดไหน ให้ดู เหมือนที่เขาบอกนี่ ถุงยางอนามัย เหมือนตัวนี้ถุงยางอนามัยขนาด 49 ถุงยางอนามัยขนาด 52 อันนี้แหละค่ะ คือขนาดของถุงยางอนามัย ความกว้างของถุงยางอนามัยวัดยังไง วัดอย่างนี้ ไม้บรรทัดอยู่ไหน แป๊บนึง โอเค วิธีวัดความกว้างของถุงยางอนามัยเนี่ย นี่ถุงยางอนามัยแกะออกมาแล้ว นี่เป็นไซส์ 52 เนาะ ให้ทำ เขาวัดตรงที่หน้าแบนของถุงยางอนามัย เดี๋ยวจะนาบให้ดู อันนี้เป็นไซส์ 52 เนาะ นี่ อย่างนี้เลยค่ะ ปึ๊บ ก็จะเห็นว่า หน้าแบนๆเนี่ยจะได้ไซส์อยู่ที่ 5 เซน2อ่ะ พอดีเลยอาจจะต้องมากลางนิดนึงอันนี้แอบเปิดนานแล้วมันจะยุ่ยยุ่ยนิดนึง คือมันจะเป็นตอนที่ถุงยางอนามัยอ่ะ แฟลตหรือว่าแบนที่สุด แล้วก็ก็จะได้ประมาณ 5.2 ตรงนี้เนาะ อันนี้แหละค่ะคือขนาดที่เขาบอกว่า 5.2 40 49 52 มิลลิเมตรคือลักษณะตรงนี้ของมัน แล้วพอคูณ2จะได้ความยาวรอบวง ดังนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นก็ใช้ว่าวัด ขนาดอวัยวะเพศชายได้เท่าไหร่ ก็ไปหาร2สิ ก็จะได้ขนาดของไซส์ถุงยางอนามัย แต่ คราวนี้เนี่ยก็จะเจอปัญหาว่า โอ๊ย ทำไมผมวัดไซส์ได้ 120 มิลลิเมตร 120 มิลลิเมตร พอไปหาร2 มันได้ 60 คราวนี้ไปได้ 60 เอ้า ไซส์ในท้องตลาดมันมีแค่ 49 52 54 56 เอ้า 60 มาจากไหน มันนี่ของผมใหญ่ไปหรอ อะไรเงี้ย จริงๆอะไม่ใช่ คือเราก็สงสัยในข้อนี้เนาะ เราก็ไปศึกษามาละ คือ ไอ ค่าที่หาร2นี่ค่ะ มันเป็นค่าของเมื่อครอบถุงยางอนามัยเข้าไปได้พอดี แต่มันไม่รัดไง มันไม่ได้กระชับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การใส่ถุงยางจริงๆอ่ะ มันจะต้องมีการ เหมือนมีการรูดเนาะ มันก็จะมีการรูดขึ้นรูดลง ดังนั้นเนี่ยถุงยางอนามัยที่ใส่จะต้องคับกว่าค่าจริงนิดนึง เพื่อที่จะให้เกิดการกระชับ แต่ไม่แน่นเกินไป เขามีการทดลองในต่างประเทศอะค่ะ ของดร.จอห์น จิโรจิแอบเล่าที่มานิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะบอกสูตรว่าต้องคิดยังไง เขาจะมีของ อันนี้ก็คือสูตรที่เคยเห็นตามสื่อนะ ปัจจุบันว่าให้หาร2 แล้วก็จะเกิดปัญหาว่า อ้าว แล้วทำไมฉันไม่เจอไซส์เนาะ เสร็จคราวนี้เนี่ย ในต่างประเทศเนี่ยค่ะ เขาก็ มีการทดลองแล้วว่า อ่ะ แล้วอย่างนี้ค่าไหนล่ะที่มันจะเหมาะสม เขาก็พบว่าการที่เราจะหาค่าที่เหมาะสมของถุงยางอนามัยเนี่ย คือให้มีความกระชับ มาประมาณ 10% แต่ไม่เกิน 20% คือถ้าเกิดว่าเขาวัดที่กระชับมา 5% คนใส่ก็ยังรู้สึกหลวมอยู่ ให้กระชับมาประมาณ 10% แต่ถ้าเกิน 20% คือกระชับมากอ่ะ ก็จะรู้สึกอึดอัด แล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อการถุงยางขาดได้ อันนี้แหละค่ะ ค่า 10-20% เนี่ย เป็นค่าที่เอาเหมาะสมที่เขาเรียกว่าเลือกถุงยางอนามัยแล้วรู้สึกว่ามันกระชับแล้วก็เหมาะสมกับไซส์ ดังนั้นค่าที่ได้เนี่ยเลยจะเป็นค่าที่อยู่ที่ 10-20% คือจาก 2 ก็จะเป็นค่าที่ 2.2 ถึง 2.4 ถ้าสมมุติว่าจะหาสูตรง่ายๆว่าอ่ะขอสักเลขเดียวในการคิด ก็จะอยู่ที่แกนตรงกลางเนาะ คือ 2.3 ดังนั้นเนี่ย ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชายน่ะวัดขนาดของน้องชายแล้วได้ไซส์เท่าไหร่เป็นมิลลิเมตรเนาะ สมมติได้ 120 มิลลิเมตร ให้ไปหาร 2.3 ค่ะ ก็จะได้ขนาดไซส์ของถุงยางอนามัยที่ควรใช้ และก็มีความกระชับดีอ่ะ ลองดูซิอ่ะ 120 มิลลิเมตร หาร 2.3 นี่ค่ะ โอ้ จะได้ไซส์ 52.1 ก็จะอยู่ในไซส์ 52 กว่าๆแต่ถ้าสมมติว่าหุ้ยพี่จะอะไรยังไงไม่ค่อยแน่ใจ แล้วทำไมเคยเจอในเน็ตหรือในข้อมูลอื่นๆที่ใช้ไซส์ ที่ใช้ขนาดของ 2 มั่ง 2.3 มั่ง 2.4 คือจะค่า 2.2 2.3 2.4 อ่ะใช้ได้หมด เพราะว่าถุงยางอนามัยมันยืดหยุ่นได้ไงคะคุณ มันจะเป็นค่าของการประมาณ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย ก็ซื้อถุงยางมาแล้วก็ลองใช้ดู ก็จะดีที่สุดแหละว่ามันเหมาะสม บางคนอ่ะชอบให้ค่อนคับมาหน่อยรู้สึกสบายใจไม่หลุด แต่บางคนอ่ะคือบอกอ่ะค่อนหลวมนิดนึงจะได้หายใจง่ายอะไรอย่างงี้ มันก็อยู่ที่ความสุขในแต่ละบุคคลด้วย หรือถ้าแบบขี้เกียจหาสูตรมีง่ายกว่านี้ไหม มีค่ะ จดมาเป็นตารางให้แล้ว นี่ คุณผู้ชายวัดได้ไซส์ไหน ก็ตามนี้ไปเลย จะมองเห็นไหมเนี่ย ไม่ค่อยเก่งคอมอ่ะ 150 คงไม่มีเนาะชายไทย นี่ประมาณนี้เลยค่ะ อาจจะค้างไว้นานๆ อันเนี้ยคือไซส์ที่ เขาวัดมาแล้วล่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นค่าสากลเนาะ อาจจะเจอมีเหลื่อมล้ำได้บ้างในบางข้อมูล แต่ก็จะอยู่ในเรทประมาณนี้แน่นอน ก็เห็นไหม ถ้าสมมติว่า เราวัดได้ไซส์ 94 หรือไซส์สัก 105 เซน โทษที 105 มิลลิเมตรเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ไซส์ที่ 47 คือต่างประเทศจะมีไซส์ที่ลงมาจาก 49 ก็มีเนาะ แล้วก็มีไซส์ที่ใหญ่บิ๊กบึ้มมากก็มีเหมือนกัน ของไทยเนี่ย คือชาวเอเชียจะอยู่ที่เฉลี่ยที่ 49 ถึง 56 ไง มันก็เลยจะมาหาเจอได้ในแค่บางไซส์เท่านั้นเนาะ นี่ไง ประมาณนี้นะ ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการวัดขนาดของน้องชายเพื่อที่จะมาเลือกใช้สวมถุงยางอนามัยให้เหมาะสม แล้วก็น่าจะพอไขข้อข้องใจของคุณผู้ชายหลายๆท่านได้แล้วนะคะ ว่าเราจะใส่ถุงยางอนามัยดีไซส์ไหนดี แล้วก็ไม่ต้องเถียงกันหารนู่นหารนี่ได้เท่าไหร่ทำไมใช้ตัวหารไม่เหมือนกัน เพราะว่าสาเหตุมาจากตรงนี้เนาะ เรื่องของความกระชับแล้วก็ความยืดหยุ่นของแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะ ค่ะ หวังว่า คุณผู้ชายทุกคนก็คงจะพอเข้าใจและเอาไปเลือกใช้ กับตนเองได้เหมาะสมแล้วนะ ขอบคุณนะคะ